สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผม นี่ก็จะเป็น Reaction กับ Official Trailer ตัวอย่างซีรีส์จากเรื่อง
อืม
You Never Eat Alone นะครับก็ไม่รู้ว่าอะไรเกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูลหรือเปล่านะ
ครับผม
เออ
เพราะว่าใช้สโลแกนคล้ายๆกัน You Never Walk Alone อันนี้ก็เป็น You Never Eat Alone
อ๋อ
ครับผม
อันนี้ก็คือคุณจะไม่มีวันกินอาหารคนเดียว
เออไม่เออ
กินอะไรคนเดียวอะไรเงี้ยเออแบบกิน
ชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วเนาะ
เออก็น่าสนใจอยู่นะชื่อเรื่องก็แบบถือว่าค่อนข้างดึงดูดมาก
เออ น่าสนใจ
ใช่
อืม
แล้วที่สำคัญเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งผลงาน
อืม
กำกับของคุณชนะมิน
คุณชีอ่าทามินหรือคุณชีวินนะ
อ่าหรือว่าคุณชีวินนั่นเอง ผู้กำกับจากอ่าตัวของ วาย อาร์ ยู แล้วก็วาย
อืม
วาย นั่นเองที่เราได้ทำ reaction ไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเรื่องนี้
ครับผม อืม อืม
ดารานักแสดงนำเยอะใช่ไหมมีใครบ้างอ่ะ
เยอะมาก อ่ะแต่ถ้าเป็นเรื่อง You Never Eat Alone เนี่ยจะมีน้องพี
อ่า
น้องพีคอ่ะฮะ
คจาก Make It Right
อ่า
อ่า
อ่าที่เราพูดนะ
ฮะ
ไอ้คนน้องคนนี้เหมือนโผล่มาในในอ่าซีรีส์เรื่อง วาย อาร์ ยู ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ผมมา
ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
อ่าตอนนั้นเขาจะเป็นอะไรนะบูมพีคใช่ไหมบูม
บูมพีค
อ่า
พีคอ่ะ
บูมพีคใช่
บูมพีบูมพีจำได้
นี่ก็จะมีน้องพีคอ่ะ
คู่กัน
อ่า
อีกคนหนึ่งก็คือซีนี่
ซี
ซีซี
อายุน้อยกว่าเราใช่ไหม
ไม่น่าน่าจะเป็นน้องแหละ
อ่าน่าจะน้องแหละอ่าน้อง
เออ
อ่าน้องซี
ซีอ่าซีพฤกษ์อ่าซีพฤกษ์
ซีพฤกษ์หรือว่าตัวที่ชื่อว่าไฟเตอร์อ่าจากวาย
อ่า
อาร์ยู
จากวา
นั่นแหละนั่น
Series
ยู
แหละจากวายูอ่าเนี่ยนักแสดง
นั่นเองนะครับผมอ่า นักแสดงหลักเนาะแล้วมีใครอีกไหม
อ่าครับผมแล้วก็จะมีเสือมาร์คภูมิอ่ะเลโอไต
อ่า อ่าเลโอ
อ่าเลโอไต่
อ่า
ตายจากบทพูดบทเพลงที่เราทำเพิ่งทำ
นะฮะ
reaction จบไปนั่นเองโอ้มาเรื่องนี้ด้วยที่บอก
ใช่
ใช่
ไป
อืม
นะครับก็น่าสนใจน่าสนใจแล้วก็ยังมีแขกรับเชิญอื่นๆอีกตั้งมากมาย
ครับผม มากมาย
ซึ่งก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นในตัวซีรีส์อีกทีว่าจะมีใคร
ถูกต้องอืม
นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวของ Official Trailer ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมาพูดคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ครับผม อืม
กูกินข้าวคนเดียวไม่ได้เว้ย
อ่ากินข้าวคนเดียวไม่ได้
เป็นปมไป
ก็ปีเออ่ะ
ปีเอแบงครอบ
เอ้า ไอเดียว ถึงเวลากินข้าวแล้วเหรอวะ
ไอเดียว
น้องพีค
กินกับใครอะ
น้องพีค
ทำไมวะ หรือว่า
ห่อนี้อีกแล้วเหรอ
อ๋อเด็กกับวายวายใช่ไหม
บ้า ใครจะกินข้าวคนเดียวไม่ได้วะ นี่โตๆกันแล้วนะเว้ยไม่ใช่เด็กๆนายมา
เออ
โอ้ยไตเติ้ล
นั่งทำอะไรคนเดียวอะ
ไตเติ้ลจาก
เฮ้ย
บังเอิญรักเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
ไอ้ เว้ยกินข้าวกัน ได้กินฝีมือพี่เดียวแล้ว
โอ้ยไต
อุ้ยไต่
โอ้ยไต
กินครับโอ้โคตรน่ากินเลยว่ะ
โอ้ยหิว
อร่อยมากเลยอะ ทำไมพี่ไม่ลองหาแฟนอะจะได้มีคน
เอ้า
เอ้ยบูม
กินข้าวด้วย
บูม
หาแฟนนี่มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อมาคู่เขาเองใช่ไหม
อ่ะ
เอ้ย
ซี
อ้าวซีแต่งตัวเหมือนกันเลย
เออแค่แบบสลับสีอะนะ
เออ
เฮ้ย ไอ
มีสไตล์เหมือนกันปะเนี่ย
โอนิกิริ
โอนิกิริ
เราชื่อมิก
มิกซ์
เราเดี่ยวนะ
มิกซ์
เพื่อนเราไม่ว่างกินข้าวเลยอะ
เดี่ยว
ไปกินด้วยกันปะ ไปดิ แล้วมิกมีอะไรที่กินไม่ได้บ้างปะ ไม่นะ แล้วเดี่ยวอ่ะ เรากินข้าวคนเดียวไม่ได้อะ
โอ้โห
ในโลกเนี้ยจะมีใครกินข้าวคนเดียวไม่ได้บ้าง
ก็น้องหมูไง
น้องหมู
งั้นเรามาพิสูจน์กัน
อุ้ยอุ่นเป
อุ้ย
ว่าน้องหมูกินข้าว
เปรมบอก
ไอ้ยา
ไม่ได้ หรือแค่เรียกร้องความสนใจกันแน่
หล่อเด้อ
อ๋ออุ้ยน่ารัก
น่ารัก
ไอเดียวคือวันนี้กูไปกินข้าวกับมึงไม่ได้แล้วว่ะ
ข้าวไล่ว่ามึงมื้อนี้กูมีนัดติวกับหมู่
โอ้มีหลายภาษาเด้อเฮ้ยเอ้ย
มีน้ำเต้าหู้มาส่งครับ
อุ้ยน่ารัก
เอ้ย
โหเพลงดีอีกแล้ว
เออ
เขาเป็นคู่หลักปะเนี่ยใช่ไหม
อืมน่าจะคู่หลัก
น่าน่าจะน่าจะ
อืม
อุ้ย
โปอีกแล้วจ้ะอุ้ย
โอ้ยเอาเร็ว
อ่า
เลิกเล่นเป็นเด็กได้แล้ว เฮ้ย ขโมย
เอ้ย
พีค
กินทน
สี่พฤกษ์
แฮ่
มาภูมิ
อ่ามาภูมิน้องเสือ
เสือ ไต
ไต อ่ะ
เร็วโอ้ยน่ารัก
เร็ว หมุนเปรมจิมมี่ทอม
บุญเปรม
จิมมี่ทอมมี่
เฮ้ยจะมีด้วยเหรอ
มี่บูมไตเติ้ล
บูมพีค
โอ้แม็กนัท
แม็กนัทโอ้โหเยอะมาก
เปปเปอร์สไปซ์โอ้โหมาเต็มเลยเอาหนังลงด้วย
อ่ามีหนังนั้นลงด้วย
มีใครกินข้าวกับผมไหมครับ
<laughs>
ยกมือเหรอ
อุ้ยฉันกินได้ทุกมื้อเลยกินเยอะด้วย
เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย
ผมคุณชายขนมหวานครับ
อุ้ย
อุ้ย
กินขนมหวานไหมครับ
ทุกวันอังคารสามทุ่มทาง เอส พี นะครับ
อืมโอ้โห
โอ้โห
นักแสดงเยอะกว่า
เยอะม
เยอะ
ที่คิด
าก
เยอะมาก
มากอุ้ยมีบุญเปรมด้วยอันนี้เป็นขวัญใจแม่ใหญ่ของเราเอง
เออ เออ
<laughs> น่ารักเลยนะบอกว่า
อืม
เออ
เจ้าหมูเจ้าหมูใช่ไหม
อ่าเจ้าหม
อืม
เออน่ารักน่ารักนะครับอ่ะทีนี้คู่หลักก่อน
ู น้องหมูสิเจ้าเจ้าหมูเออ
เออน้องหมูน้องหมูเนาะคู่หลักนี่ก็จะเป็นน้องเอ่อซีพฤกษ์กับทางด้านของ
อืม อืม
น้อง
น้องน้อง
น้องพี
พีค
พีค
อือหือ
คอ่ะ
น่าจะใช่นะ
อืม
อืม
ถ้าดูจากตัว trailer เนี่ยน่าจะใช่นะครับทีนี้ก็เหมือนกับตัวละครของตัวน้องพีคเองเนี่ย
ใช่ใช่
อืม
เขาชื่อว่าอะไรนะในในเรื่อง
เดียว
เดียวเดียว
น้องเดียว
เดียว
เดียว
ใช่ไหมเดียวหรือเดียว
เดียวเดียว เดียวเดียว
เดียว ฮะไม่
ไม่เอกนี่
เดียวอ่ะคนเดียวอ่ะเดียวเดียวอ่ะ
เอก อ๋อ
เอาเถียงกันเลยนี่ <laughs> เดียวเดียวอ่ะเดียวนะครับอ่ะ
<laughs> เดียวเดียว
เออ
เดียวเองเขาก็เป็นคนที่แบบว่าเหมือนน่าจะมีปมแหละของเขาเองก็แบบว่าเหมือนนั่งกินข้าวคนเดียวไม่ได้
อือหือ
อ่า
ต้องมีเพื่อนมีน้องมีอะไรนั่งทานด้วยกัน
อ่า
แล้ววันหนึ่งแบบเหมือนโชคชะตาพามาเจอกับตัวละครของอ่าน้องซี
อืม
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 ข้าวก็แบบอุ๊ยรู้สึกเหมือน spark กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไลฟ์สไตล์คล้าย
ใช
คล้ายๆกันกา
กัน
่
รแต่งตัวเหมือนกันด้วยนะ
อ่า
ใช่น่ารัก
ครับแล้วก็ เหมือนแบบอ่ะน้ำเต้าหู้มาส่งถึงห้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบน่าสนใจดีนะที่เราแบบอยากรู้จริงๆก็คือแบบเหมือน
เออ อืม อืม
ปมของเขาคืออะไร
อืม
ที่แบบไม่สามารถนั่งคนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเออ
คือเท่าที่อ่านมาเนี่ยคือเหมือนแค่ถ้าเขาอะกินข้าวคนเดียวเขาจะเศร้าแล้วก็เศร้ามากเศร้าแบบว่าร้องไห้เลยเออเลย
อืม อืม
อืม
เขาเลยแบบไม่อยากกินข้าวคนเดียว
อ่า
เออจริงๆคือเขากินครอบครัวใช่ไหมแล้ววันหนึ่งอะคือครอบครัวมันต้องไปอยู่ต่างประเทศกันหมดแล้วเหลือเขาคนเดียว
อ๋
อ๋อแบบโดด
เออ
อ
เดี่ยว
ใช่
อ่า
เขาก็เลยต้องกินข้าวคนเดียวซึ่งเขาก็มีแค่เพื่อนเออเท่านั้นแต่
อืม อืม
อืม
ในเมื่อถ้าสมมติวันไหนเพื่อนไม่ว่างล่ะเพื่อนไม่
เพื่อนไม่อยู่ไม่ว่าง
เออใช่
อยู่ เออเขาต้องทำยังไงเขาก็ต้องหาคนมากินข้าวเป็นเพื่อนเออ
อ่าซึ่งใครกันล่ะที่จะมาว่างกินกับเขาได้ตลอดใช่ไหม
อืม
ถูกต้อง
นอกจากคนที่เป็นแฟนเออ
อืมหรือคนที่ใช่นั่นเอง
คนที่ใช่นั่นเองเอ้ยเนี่ยเขาสื่อความหมายได้ดีนะ
อ่ะฮะ
อืมอืมอืม
อืม
แบบเหมือนแบบตามหาใครสักคนเป็นเพื่อนกินข้าวก็เหมือนตามหาสักคนให้เขากับตัวเองแหละ
ใช่ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะว่าเดี่ยวอ่ะก็แบบ
อ่า
เออก็โดดเดี่ยว
แปลว่าโดดเดี่ยว
อ่าโดด
ใช่ไหม
เออ
เดี่ยวผู้น่ารัก
เออ
ใช่ <laughs> พูดน่ารัก
ผู้น่ารัก อันนี้โดดเดี่ยวผู้กินข้าวคนเดียวไม่ได้ <laughs> นะครับอันนี้ก็จะเห็นคนอื่นอีกเพียบเลยนะ
<laughs> อือหือ
อืม
แบบหูน่ารักแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเพลงอีกแล้ว
อืมเพลงดี
อืมเพลงดี
คุณธนมินกำกับเรื่องไหนคือเพลงดีทุกทุกเรื่องเลยนะ
ใช่ คือเพลงเนื้อเพลงมันจะมีความเข้ากับซีรีส์อะตัวซีรีส์อันนี้ก็จะมีเกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ อือหือ
เราชอบคำที่เขาใช้คำว่ากินข้าวแหละจริงๆคำว่ากินข้าวเวลาใส่เพลงอ่ะมันจะดูไม่ค่อยเข้าเนาะ
เออ อ่า อ่า
อืม
มันจะดูแบบมีความแบบตลกขบขัน
อ่า
อ่า
เล็กๆกินข้าวน่ะมันจะยากแต่ในเท่าที่ฟังอ่ะคือมันดูแบบ
อ่า
เออ
มูดมันดีอ่ะ
เออ
รู้ได้เห็นได้ได้ชัดเจนว่ามันต้องการจะสื่อว่าแบบเหมือนตัวเอกเองอ่ะ
ใครแต่งเพลงนะ
เออใครแต่ง
อ่า ไม่รู้ไง <laughs> ก็ไม่รู้ไงก็ถือว่าใครแต่งเพลงหน้าแต่งดี
ไม่รู้ โอเคเราก็คิด
เออ
จัง
ว่ารู้เหตุผลมาจากนี้
อยากก็อยากรู้ไงอยากรู้ไง
เออ
อ่าโอเคเหมือนใครทราบก็คอมเมนต์ละกันว่าใครเป็นคน
เพลงพอดี
อืม
แต่งเพลงนี้
ใช่
นะครับแต่เท่าที่ดูนี่คือน่าติดตามมากเลยนะ
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องนี้นี่นอกจาก on air ทาง
อืม
ทาง เอส เพ ใช่ไหม
ใช่
ก็ยังมีทาง on air ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยเออ
ใช่คืออันเนี้ยเขาจะเป็นการบุกตลาดแค่ไม่ใช่ของไทย
อืม
จะมีญี่ปุ่นด้วย
อ่า
รวมถึงประเทศจีนด้วย
อ่า
อ่
เอ่อทาง
เออ
า
ญี่ปุ่นนี่ก็จะดูพร้อมเรา แต่ว่าจะเป็นเอ่อแอปพลิเคชัน U-Next
ยู เน็กซ์ ใช่ไหม
อ่า
Next
เออถึงว่าแล้วว่าทำไมโลโก้ของชื่อเรื่องมันมีแบบเหมือนภาษาญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม
ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมเออ
อืม
เออก็แอบเอะใจว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็เรื่องนี้จะฉายตอนแรก
อ่าก็เริ่มตอนแรกนะครับวันที่ยี่สิบสองธันวาคมนี้นะครับผม
อ่าวันที่สองธันวาคมอุ้ยอีกไม่กี่วันนะ
อืม
อืม
อีกสี่วันก็เริ่มแล้วนั่นเองอ่ะแล้วก็ที่สำคัญคือจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องเดียวใช่ไหม
ใช่
มาอยู่ในจักรวาลด้วยใช่ไหม
มันจะเป็นจักรวาลด้วย ก็คือจะมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง
อ่า
Y Destiny เนี่ย Y Destiny เนี่ยน่าจะประมาณมีนาปีหน้า
อ่า โอ้โห
อืม น่าจะต่อกันเลย
ก็นานอยู่นะน่าจะต่อกันเลยใช่ไหม
อืมอืม
อ่า
เอ๊ะไวในซินี่ใครเล่นนะไปเห็นข่าวคุ้นๆอยู่
โอ้เยอะ เยอะมาก <laughs> เยอะแบบเยอะมาก ก็จะมีจำได้ว่ามีเพิร์ธมีทะเล อ่า
แล้วก็มียุน
แล้วก็มียุนอ่ะ
อ
เพราะว่าอันเราจะจำ
ืม
แล้วประเด็นคือเนี่ยคือสามคนนี้คือเหมือนแบบคล้ายๆรักสามเศร้าในเรื่อง
ใช่เพราะ
ใช่
นั้น
ว่าอ่ะถ้าว่าจริงๆก็คือเพิร์ธกับทะเลอ่ะคู่กันในเมจิเนีย
ใช่ใช่ ไมเอ็น ใช่
อ่า
แล้วก็ทะเลกับยุ่นคู่กันใน วายวาย
ใช่
ใช่
มันก็เลยอ่ะอย่างไร
แล้ว
อืม
แล้วคู่กำกับเนาะก็เข้าใจจับเนาะจับสามคนนี้มาอยู่ด้วยกัน
เออ
เออ
เหมือนเหมือนเอาให้โลกแตกอ่ะ
ใช่
เอาให้แบบอ่ะ
เออ
ก็คือก็ไม่ต้องพูดหรอกว่าใครว่าใครคือเป็นคนที่ถูกแย่ง
อืม
อืม
ก็คือมาตีมาอย่างนี้ก็น่าจะรู้แล้วแหละน่าจะเรียน
ก็น่าจะทะเลแหละ
อ่า
แล้วแหละไม่น่าจะเป็นคนอื่นแล้วนะครับ
ถูก
ใช่
น่าดูในเรื่องนี้น่าดูเหมือนกันนะ
อ่าแล้วคือจริงๆแล้วแบบคือตัวละครเยอะมากเรื่อง Y Destiny คือนี่ยังจำได้ไม่
อืม
ได้หมดใช่ไหม
หมดทุกคนเลยเออ
อืม
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอดูทีหลัง
แล้วก็มีนักแสดงใหม่ด้วยเยอะมาก
อ่
โอ
อืม
า
้แต่น่าติดตามนะ
อือฮึ
ก็ต้องรอดูถึงวันนั้นจริงๆตัว trailer จะเป็นยังไงแล้วแบบรายชื่อนักแสดงจะเป็นใครบ้างนะแต่ว่าไงก็แล้วแต่ก็อย่าลืมเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเรื่องนี้มาก่อนนะ
อืม ครับผม อ่าเอาเรื่องนี้ก่อนอืม
เออนะครับกับเรื่องของ You Never Eat Alone นั่นเองที่จะฉายจริงก็วันที่
ครับผม
ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ทาง เอส เพ นะครับโอเคอันนี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ R Reaction Official Trailer นะครับ You Never Eat Alone นะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ enjoy ไปกับเรานะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ทีนึงในคลิปหน้าเนาะนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ